ชายขอทานคนนี้ได้บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เขาน้อยเนื้อต่ำใจกับโชคชะตา จึงเดินทางไปถามนักปราชญ์ผู้หยั่งรู้ฟ้าดินว่าเหตุใดจึงยากจนยิ่งนัก นักปราชญ์ตอบว่า เพราะท่านไม่รู้จักการแบ่งปันให้กับผู้อื่น ชายขอทานสวนทันที ชีวิตข้าไม่มีอะไรเลย จะให้แบ่งปันสิ่งใดเล่า นักปราชญ์เลยกล่าวว่า แม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ท่านมีของล้ำค่าอยู่ 5 อย่างที่สามารถให้กับผู้อื่นได้ 1. รอยยิ้มที่จริงใจ มอบความสุขใจให้กับผู้พบเห็น 2. คำพูดให้กำลังใจช่วยเยียวยาจิตใจผู้ท้อแท้ 3. การรับฟังอย่างตั้งใจมอบคุณค่าให้กับผู้ที่ถูกลืมเลือน 4. แววตาที่อ่อนโยนมอบกำลังใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด และ 5. แรงกายแม้เพียงน้อยนิดก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้มากมาย ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่สิ่งที่เราให้ จงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แล้วคุณจะพบว่า ทุกการให้สร้างคุณค่าให้ชีวิต และเติมเต็มหัวใจของทั้งผู้ให้และผู้รับ